สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมจิ๋วนะครับผม มันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยครับผมนี่พัดลมจิ๋วนะครับผมนี่เป็นไง เนี่ยถ้าเราเป่าดูนะทุกคน เนี่ยครับผมนี่ถ้าเป่ามันจะหมุนนะครับผมนี่เห็นไหม นี่พัดลมจิ๋ว ใครเคยเห็นบ้าง นี่พัดลมจิ๋วนะครับผม นี่เป็นไงเห็นไหม นี่เป็นไงใครเคยเห็นบ้าง นี่เป็นไงทุกคนเห็นไหม นะครับผมนี่ โห ดูดิทุกคน เหมือนพัดลมจริงเลย เหมือนพัดลมตัวเล็กของผมเลยอะ คล้ายๆพัดลมผมอยู่นะครับผมแต่ของผมเป็นสีฟ้า ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ